ครับกับสวัสดี FC แฟนช่องนะครับ ช่องนำโชคชาแนลนะครับ มื้อนี้ก็ตรงกับวันที่9นะครับเก้าหลังจากที่เลขออกไป 1 อาทิตย์แล้วนะครับ ผ่านไป 1 อาทิตย์ก็ พาเพื่อนๆพี่ๆมา ชมวิธีการ ทำอยู่ทำกินนะครับ ตรงจุดนี้ก็อยู่หัวนาของแอดเองนะครับ ตรงจุดที่บริเวณที่ปลูกสวนไผ่นะครับ ก็สิพา ไป เยี่ยมชมนะครับ ไป สอบถามถามไถ่คุณ ป้าเนาะครับ คุณป้า ป้านีของแอดป้าของแอดเองนี่นะครับ แอดก็สมชื่อนะครับ สมชื่อว่านำโชคชาแนลนะครับ เพราะว่า งวดที่แล้ววันที่1พฤศจิกา2566แอดก็ ได้นำโชคให้คุณป้านะครับ คุณป้านีนะครับ ป้านีเพิ่น พอดีไปพ้อกันอยู่ในงานเนาะครับเป็นจังหวะที่ ลอตเตอรี่มาขายนะครับ แอดก็ได้คุยกับคุณพ่อขายลอตเตอรี่แล้วรอบหนึ่งเนาะครับ แล้วบังเอิญ ลอตเตอรี่มันติดมือแอดออกมาโดยที่บ่ได้จับเนาะครับเอาแค่เอามือไปแตะสัมผัสแล้วมันก็หลุดออกมาติดออกมาจนถึงทางนอกนะครับ จนถึงทางนอกก็บ่หล่นออกนะครับ ก็เลย มื้อนี้ก็ แอดก็ถือโอกาสนะครับ ในนามช่องนำโชคชาแนลก็สิพาไป ไป สอบถามคุณป้า ป้านีเนาะครับ ว่าเพิ่นรู้สึกจั่งใดเพิ่นจั่งกล้าซื้อเนาะครับ กล้าซื้ออย่างที่แอดได้ แนะนำเนาะครับ พยายาม ให้เพิ่นซื้อให้ได้เนาะครับมื้อนั้นในมื้อนั้นนะครับ ก็สุดท้ายเพิ่นก็ได้โชคนำเนาะครับ เป็นลอตเตอรี่3ใบนะครับ นี่แหละครับ เพิ่นได้ลอตเตอรี่ได้โชคนำ3ใบ จั่งใดก็ ตรงจุดนี้นะครับ ในบริเวณ เขตนี้ก็แอดก็ ลงทุนทำนาเป็นปีที่2นะครับ ปีแรกน้ำท่วมนะครับน้ำท่วมเบิดนะครับ ท่วมจนมาถึงจุดนี้นะครับ ก็เหลือแค่ บริเวณนี้นะครับก็ข้าวบ่พอกินนะครับ ปีที่แล้ว แต่ว่าปีนี้ก็น้ำบ่ท่วมได้ข้าว เกือบ 100% นะครับ จนถึงสุดปลายนานู่นนะครับ ครับแอดก็พามาถึงจุดที่ เก็บข้าวแล้วนะครับ ข้าวซุ่มที่เกี่ยวมืออยู่หัวนานะครับ ตรงเป็นจุดน้ำท่วมนะครับ จุดนี้ก็เป็น จุดที่เก็บข้าวนะครับเนาะ นี่ ได้เข้าหลายพอสมควรนะครับเนาะ ตรงจุดนี้ก็ได้เข้าหลายอยู่ เดี๋ยวก็ได้มีการใช้รถสีเนาะครับตรงจุดนี้ เพราะว่าบ่ได้เอาไปใส่รถเกี่ยวคือหมู่มันเนาะครับเนาะ ไปชมกันเลยครับไปชมกันเลยครับไปชมความรู้สึกของปานีกันเลยครับ
แหน่มื้อนั้น
ครับสวัสดีครับ
ผมชี้ให้ปานีเอาจั่งใดเกาะ เลขตัวนั้นแหม
เอ้า บ่ได้เจ้าของว่าเฮ็ดมือมันติดมือออกมาเอาโลดนี่เอาตัวนี้เพิ่นว่า
เออ
เออ เจ้าของคือบ่เอามาแบ่งกันบ่เอาบ่เอาผมบ่ซื้อเพิ่นว่า
อา
มันติดมือผมออกมานี่เอาแน่เพิ่นว่า
ครับ
เออ ฝันเป็นจั่งใด
คะยั้นคะยอให้ซื้อเนาะ
แม่น
คะยั้นคะยอให้ปานีซื้อให้ได้เป็นเลขชุด
เออ เอาเอาเพิ่นว่า
เออ เออแต่ว่าเจ้าของหั้นบ่เอาเองแต่ว่าก็เลยให้อยู่ให้ปานีซื้อ
แม่น
ปานีซื้อโลดซื้อโลดเอาตัวนี้เลยเนาะว่าติ
ซื้อโลดซื้อโลดเอาตัวนี้ล่ะนี่เอาที่ละเออ
เอาตัวนี้ล่ะเอออย่าเอาตัวอื่นเอาตัวนี้เอาตัวนี้
เอามาแบ่งกันที่ละเจ้าของบ่เอาว่าจักใบบ่ผมบ่เอาเพิ่นว่า
อา มันติดมือผมออกมานี่ผมแค่
ลูบเข้าไปมันก็ติดมือผมออกมานี่เพิ่นว่า
เลมือเข้าไป บ่ได้จับเลยบ่ได้จับจักเม็ดเลยแต่ว่า
ไปลูบอีกแหน่เด้อมื้อนี้
จับจั่งซี้ช้อนเอามือช้อนเข้าไปบ่ได้จับเลยดึงออกมาจั่งซี้มันติดมือออกมาเลย
เออ
เนาะเลขชุดชุดนั้นเลย
แม่นขนาดไปฮอดร้านทองเนาะเอาไปขึ้นศาลก็ยังว่า แม่เป็นเลขฝันหรือเลขหยังบ่เลขอันพี่น้องกันนี่ล่ะเพิ่นว่ามันติดมือเพิ่นออกมาบอกให้เพิ่นเอาเพิ่นก็ว่าบ่เอาเพิ่นก็มาคะยั้นคะยอให้แม่ซื้อ หนูอั่นเคยเห็นแต่เขาสองใบมันว่า
อา
แม่คือได้สามใบบ่รู้คือกัน
อา
เพิ่นก็มีแต่ว่าให้ซื้อให้ซื้อก็คุ้มแบ่งให้เพิ่นผู้ละเอาผู้ละครึ่งเอาทีละใบหนึ่งโตบ่ผมบ่ซื้อว่ามาถามบ่รุ่นว่าช่างมันโกงราคาแพงเพิ่นว่า
อา <laughs>
เพิ่นบ่เอาน่ะญ้อนเขาว่าแพง
ผมตั้งใจในความตั้งใจน่ะผมจะเอาไปซื้อเอาในเน็ตอีกเทื่อหนึ่งนะผมสิจำเอาเลขเอาอะนะ
เออซื้อบ่บัด
แล้วผมผัดลืมผมลืมผมคาแต่งานบวชเนาะงานบวชพ่อลุงเนาะมื้อนั้นเนาะ
เออเออมันอยู่งานศพพอดี
เออนั่นล่ะมันเป็นจั่งซี้ล่ะก็เลยผิดพลาด
ผิดพลาด
ผิดพลาดแม่นคันว่าซั้นผมก็สิได้คือกัน
เฮา ว่าเลขออกปั๊บ อ้าวพ่อใหญ่ทอง อันเลขตัวนี้แม่นข้อยถูกบ่นี่มันจั่งซี้ถ้ามันเป็นจั่งซี้มันก็สิถูกตั่วเพิ่นว่า
อา
อันเลขตัวนี้ก็บ่คิดว่าสิอั่นจั่งว่า ไปไผถามแต่ป้าก็ว่า คำม่วนนั่นบอกให้ซื้อแล้วก็ว่าให้แบ่งเพิ่นก็บ่เอานำเพิ่นก็ว่าให้แต่ซื้อแต่ซื้อก็เลยตัดสินใจ
อา อา
ซื้อ แม่น้อมก็ว่าคันแม่นเราก็บ่ได้ซื้อดอกเพราะว่าเงินเราบ่มีเพิ่นว่า
อา ผมมีเงินอยู่ในบัญชีแต่ว่าผมหั้นตั้งใจสิเอาเลขตัวนั้นน่ะไปซื้อเอาในเน็ตนะ
เออ
จำเอาแต่ว่าผมหลงผมลืม ผมก็เลยพลาดก็เลยบ่ได้ จริงๆแล้วปกติจั่งซั้นผมบ่พลาดเดะถ้าเป็นเลขนั้นผมถือว่าโชคแล้ว
แม่น
แต่ว่าผมผัดบ่เอามื้อนั้นจักเป็นหยัง
บ่โชค
บ่โชคพลาด
เออ ค่ะ
คือมันนำมาตั้งแต่หม้องอื่นแล้ว
มันยังมี
มันเป็นมาแต่หม้องอื่น
เออมันยังมานำมาอยู่
นะยังมานำมาบ่บ้านงานแล้วผมก็เลยถามว่าพ่ออันเลขตัวที่มันติดมือผมออกมายังบ่เออพ่อบอกว่านี่เด้ตัวนี้เอาติล่ะเพิ่นว่าก่อนปานนี้สิย่างมาเบิ่งนำก้นผมก็เลยมาอยู่ปานนี้ซื้อนะนั่นน่ะมันเป็นจั่งซั้น เออ
ธรรมดานั่นสิไปหา08เด้
ว่า
เออไปหา 08จักเงินนั่นจักบ่มีน้อยบ่มีหลายซื้อเลขแล้วมื้อวันที่1นั่น
ครับ
มื้อก่อนเลขสิออกยามมื้อเช้าไปเอาของบ้านน้อยๆนั่นเขาเอาบัตรสวัสดิการไป
ครับ ครับ
น้อยอั่นแม่นีบ่เอาเบิดเด้อเอาแบ่งเงินมาไว้ถ้าใช้นำพู้นเด้เงินบ่มีหลายนะ
อา ครับ พอดีนั่นล่ะผมคือมันเป็นโชคของปานนี้ผมก็
เออ
พยายามดันให้มีเงินนั่นนะเป็นจังหวะเกื้อกันพอดีนั่นนะ
แม่น
เออเพราะว่าปานนี้ช่วงจังหวะบ่มีเงิน
จั่งว่า ผู้ใดน้อสิมาเฮ็ดมาติดมือให้อีก
<laughs>
<laughs>
นั่นแหล้วผมก็ ผมจริงๆแล้วก็ <coughs> มันเป็นความผิดพลาดแล้วก็เป็นโชคปานนี้นำ
บ่ มันบ่ผิดพลาดดอกคล้ายๆว่าเราบ่มีดวง
คล้ายๆว่าเราบ่มีดวงเพราะว่าผม
ดวงเงินเราหม้องนี้มันบ่ทันได้ไปฮอดมัน
ตั้งใจสิไปเอาทางอื่นอยู่แล้วนะแต่ว่าผมลืม
นั่นล่ะ ถือว่า เราบ่มีดวงมื้อนั้นเออ
ครับๆ
มันเป็นคล้ายๆว่าดวงนี่คือเรานี่ เราสิเอา ได้โชคนำหมู่
อา
เออ
ครับ
ไปเบิ่งลายมือพ่อใหญ่เลาก็ว่าเจ้าสิได้โชคนำหมู่เพิ่นว่า
อันนั้นแล้ว
เออพ่อใหญ่อั่นอยู่บ้านพ่อศักดิ์นั่นว่า
โอ๊ยผมสิได้ไปหาอั่นไอ้ศักดิ์อยู่ไปหาลุงศักดิ์อยู่
อืม
คันว่าซั้นสิไปเบิ่งลายมืออยู่พู้นเนาะ <laughs>
อ้าวเพิ่นว่า
ถือว่าโชคดีสุดๆแล้ว
เอาให้เพิ่นเบิ่งลายมือ อันพ่อใหญ่เบิ่งให้แหน่เป็นหยังคือบ่ถูกเลขคือเสียดไปเสียดมาแท้เว้ากับเพิ่นนะ
อา ครับ
ไผก็คืออยากถูกแต่เลขแท้เพิ่นว่าก็อยากถูกตั่วอยากได้เงินเป็นก้อนเป็นกำพอได้ไปใช้หนี้ใช้สินเป็นหยังคือเป็นหนี้เพิ่นว่า
อา ครับ
จักแหล้วยืมไปให้ลูกให้เต้าเรียนไปจั่งซั้นแหล้วมันใช้บ่ทันเบิด เบิ่งไปเบิ่งมาก็คุยกันเนาะคุยกัน
ครับ
เพิ่นก็เลยเบิ่งลายมือให้มันก็เงินหลายอยู่ตัวนี้เพิ่นว่าเงินเข้าเงินออกดีอยู่ตัวนี้
อา ครับ
ก็เลยว่าบ่เข้าบ่ออกจั่งใดขายผักเด้เฮ็ดสวนผัก
อา อา
ก็ได้มื้อละเล็กละน้อยก็พอได้ใช้ได้กินก็เลยว่า
ครับ
มันเข้ามันออกอยู่ตลอดเดะนี่เพิ่นว่า
อาครับ
ก็เลยว่าอั่นนี่ก็เป็นหนี้เมื่อยบ่เพิ่นว่ามันก็เมื่อยแหล้วก็จั่งว่าอยากถูกเลขตั่วก็เลยเว้าเล่นเพิ่นนะ
<chuckles> ครับ
ก็คุยกันไปคุยกันมา ฉันก็เลยถามลูกว่าอั่นยืมเงินยืมหนี้ให้มันเรียนนี่มันสิเบิ่งพ่อเบิ่งแม่บ่เดี๋ยวนี้อั่นผู้มันเรียนจบแล้วน่ะ โอ๊ยเพิ่นว่าก็เขาตั่วล่ะเบิ่งอยู่ซุมื้อนี้เพิ่นว่า
อา
แม่นบ่ซั้นน่ะก็แม่นอยู่ก็เลยว่าหั้นนะ
ครับๆ
คุยเล่นนำเพิ่นน่ะอยู่ข้างบ้านพ่อศักดิ์เลยสิก็ย่างข้ามทางไปใกล้ๆ
อา
คุยดีดี
เดี๋ยวผมจะมีโอกาสสิไปอยู่พู้นบ้านอยู่ไสเกาะรึบ้าน
บ้านหนองแก้วนี่ข้ามมูลไปก็บ่ไกล
ครับๆอืม
บ้านพ่อขาง
อาขอบคุณหลายๆ
ครับๆๆเดี๋ยว
ก็ เป็นป้าของ แอดเองเนาะครับ พอดีแอดก็ เห็นจังหวะที่ป้าเพิ่นผ่านมาก็เลยขออนุญาตเนาะครับ ถ่าย คลิปไว้นะครับ เพื่อยืนยันว่า งวดวันที่1ที่ผ่านมาเนาะครับ1พฤศจิกายน66นี่ครับ ได้ เชียร์หรือจนขอนะครับขอให้เพิ่นซื้อโลดซื้อโลดนะครับ ซื้อโลด เพราะว่าเพิ่น ถูกรางวัล ลอตเตอรี่3ใบเนาะครับ รางวัลหมุน4ครั้งเนาะครับ บ่แน่ใจว่า เป็น หน้าหรือหลังเนาะครับแอดก็ ลืมถามรายละเอียดทั้งเบิดเนาะครับคาแต่ดีใจเนาะครับ